ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรในพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะและถนนศรีนครินทร์ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลือง ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังและการจราจรติดขัด ภายหลังฝนตกหนัก เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการจราจรติดขัดบริเวณถนนแจ้งวัฒนะและถนนศรีนครินทร์พบว่าถนนแจ้งวัฒนะตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพู มีคลองสายหลักได้แก่ คลองบางตลาด คลองบางพูด และคลองสวย ซึ่งเป็นคลองพักน้ำของการประปานครหลวง โดยคลองสวยมีปัญหาการระบายน้ำ เนื่องจากมีสายสื่อสารและแนวท่อร้อยสายไฟบริเวณแยกพงเพชร กีดขวางทางระบายน้ำ
โอ้ รถเล็กอยากเข้ามานะฮะรถเล็กอยากเข้ามานะครับ ซอยแจ้งวัฒนะ14
รถเก๋งตายแล้วอ่ะรถเก๋งจมเลย
สำหรับถนนศรีนครินทร์ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มีสภาพถนนอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ซึ่งท่อระบายรองรับน้ำได้เพียง 40 มิลลิเมตรเท่านั้น และท่อระบายน้ำในจุดรอยต่อบริเวณถนนสุขุมวิท ปากซอยแบริ่ง ฝั่งจังหวัดสมุทรปราการไม่เชื่อมต่อกับระบบท่อระบายน้ำฝั่งกรุงเทพมหานคร ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะ ให้จังหวัดนนทบุรีเป็นหน่วยงานหลักในการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาสายสื่อสารและแนวท่อร้อยสายไฟที่กีดขวางทางระบายน้ำตามแนวคลองสวยบริเวณสี่แยกพงเพชร ซึ่งปัจจุบันได้นำสายสื่อสารที่กีดขวางทางระบายน้ำออกไปแล้ว และทำข้อตกลงในการดูแลรักษากับการประปานครหลวง เพื่อให้เทศบาลนครนนทบุรีตั้งงบประมาณเพื่อนำสิ่งกีดขวางทางน้ำออกไปจากคลองสวยได้อย่างต่อเนื่องเรียบร้อยแล้ว สำหรับการแก้ไขปัญหาระบบท่อระบายน้ำบริเวณถนนสุขุมวิทปากซอยแบริ่ง ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้ระบบท่อระบายน้ำทั้งสองฝั่ง สามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยดีแล้ว ในส่วนการพัฒนาระบบการแจ้งเหตุพื้นที่น้ำท่วม ได้ให้กรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานหลักในการศึกษาและพัฒนาระบบการแจ้งเหตุในสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วม ผู้ตรวจการแผ่นดินยังเสนอแนะให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ฝนตกหนักในแต่ละปีทั้งการกำหนดจุดเสี่ยงน้ำท่วม การแจ้งเตือนภัย การเตรียมระบายน้ำ การพัฒนาระบบแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ การอำนวยการจราจร และการจัดชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็ว เพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันท่วงที จากการบูรณาการความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คาดว่าจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขัง และการจราจรติดขัดบริเวณถนนแจ้งวัฒนะและถนนศรีนครินทร์ภายหลังฝนตกหนักในแต่ละปีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน